ผัดเผ็ดหมูป่า
โอ้ยนี่ก็ข้าวเหนียวเนาะ
ยืมแฟนได้ยืมแฟน
หมู หมูมันหยาบเนี่ย เหมือนกับว่าหมูแซ่บ
โอ้หนังเลยโนอันนี้เฮียเฮียเฮีย
มึงอะไรเงี้ยมัน
พูดผมว่าได้กินมาครับ ว่าอยากไป
ต้องกินเครื่อง ต้องกินเครื่องห้องนี้ ต้องกินเครื่องเสียงห้อง
บ้า
ว่าใส่พริกอย่างเนี้ย
มาแน่
ใส่เครื่องหนึ่งดิ
เดี๋ยวเอาไปไก่น้ำเติม
ใส่ที่ไหน
นะ
โอ้โหแม่ง
อันนี้
ตอนก็มีเกมว่าใส่รถนี่เราเนี่ยเราต้องไปหาว่า ใส่ใส่ใส่สร้างต้องมาก่อนแต่ว่าไม่เห็นเก็บหลังไม่เห็นไปยักเลย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ตาปูเนี่ย
เรา
ไก่หูหมูน่ะ
รสดีครับอันนี้
สวัสดีครับซอสหอย
ดี
รถเนี่ย
ครับ
ซีอิ๊วขาว
ว่าลูกค้ามันหลายไม่ใช่เป็นรถเลยนะ
ยังใส่แต่ชูรสเลย
รถเนี้ยรถเนี้ย
รถเนี่ย โอ้
ชูรสอีกแน่ชูรสอีกแน่
ยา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 
อีกอีกอีก
เอาละเอาละโอ้มันบ้านงานพอได้มาเลยกันไหน โอ้มันมีกระเป๋ามันให้ที่รถ เราเมื่อบอกมัวเสียบ
ใส่เหมือนเปียกเลย
อ๋อมันเป็น
ผู้ใดกินก็ช่วยไปตัวเนาะ
ที่เรียกว่าเนี่ยตัวนี้เป็นตั้งแต่ ลองกินผม เสียบไม่ได้
เสียบอยู่ มันบ่ละมุนมันบ่ละมุน
ว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจ
โอ้บาปบ้างห้ามเราบ่เนี่ยเปิดไฟได้
ให้คือยังไงมันก็จำรถมึงไว้มึงก็ย่างถือหลอกมาอยู่
โลกแม่นเหรอแม่นเหรอกู
สิบ่ได้
ขอบคุณครับ ปาดภาพงามแห้งว่ะ ใส่สตอด้วยนะครับทุกคน ใบยี่หร่าด้วย
ยีราฟมันบินได้ไหม
ป้อเอาใบยี่หร่ามาหน่อยเพื่อน
ยีราฟบินได้ไหม
โอ้